<coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูดที่น่ารัก เฮ้ยวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับดับเบิลบู ไม่ใช่ดับเบิลบูซาตานนะ อันนี้คือโกคูดับเบิลบูโคตรฟ้า แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่ ตึงแล้วก็ปรับมาใหม่ที่จะหาทางชนะมีฮอกอันดับหนึ่งให้มันได้เลย และที่แน่ๆเลย เราจะมาทดสอบกันนะว่า มันจะสามารถตบมีฮอกได้จริงหรือไม่ กับวง LE ที่โคตรจะเบิ่มขึ้น และ ระยะที่แสนจะไกลยิ่งขึ้นนั่นเอง และที่แน่ๆเลย <laughs> มีฮอกของเราก็ ถ้ามันปรับนะ ผมแนะนำให้ปรับโกคูเนี่ย ตีเป็นกลวยดีกว่า ถ้าจะเอามีฮอกลงนะ แต่ที่แน่ๆเลย ถ้ายังเป็นทรง LE แล้วก็เป็นวงกลมอันแสนจิ๋วจี๊ด กับเพิ่มระยะทางให้มันไกลยิ่งขึ้นเนี่ย แต่ถ้าว่า มีฮอกก็ยังตึงอยู่ดีอะนะ
2 hours later.
เราก็ตัดข้ามมาในเว็บที่ตัวเงินของผม พอที่จะใช้งานแล้ว และ ผมได้ดองตัวเงินได้ถึง3.5 ล้านในการที่จะทำโกคูดับเบิลบูตันสักตัวหนึ่ง และมันต้องใช้ถึง2.5 ล้านกันเลยทีเดียว3.5 ล้านก็เหลือล้านเดียวได้ตัวเดียว โอ้โห ดูดิครับ กับวง LE ที่แสนจะเบิ่มเบิ่มคือรือ กับการใช้หมัดไคโอหลายเท่า แล้วก็ชาร์จพลังขึ้นเต่าบนฟ้าแล้วก็ฉีดลงมาบนพื้น ดัง เอ้ยนั่นมันตดชิบหาย ปูม แบบโคตรหล่อเท่ดู damage อันละอลังการและระยะอันอลังการเช่นกันครับ ทำไมไม่กวยไปเลยฟะให้ตายเถอะ และที่แน่ๆเลย จะไปวัดกับเทพเจ้าตัวตึงอย่างมีฮอก มันก็ต้องยากหน่อยนะน้องๆ เพราะว่ามีฮอกของพี่ damage 2 ล้าน แต่มันทรงกวยไงใครจะอยู่ใครจะไปครับจังหวะนี้ เรามาวัดกันอย่างซึ่งซึ่งหน้ากันเลยทีเดียว กับดับเบิลบูและมีฮอกตัวตึง นะครับชาร์จปล่อยพลังขี้เต่าใส่เบ้าหน้าศัตรูด้วยความโหดร้าย และเมนกินเต่าได้อย่างทั่วถึง ดัง เออ เชี่ยดีไม่กระจายเป็นเม็ดหาย ดูดิครับ ขนาดดับเบิลมีฮอกระยะน้อยกว่าไป10หน่วย และ damage น้อยกว่าเป็นล้านอะ ไม่ล้านอะประมาณ800,000บอกคำนี้ว่าโคตรตึง มาดูทางฝั่งของมีฮอกกันนะครับ ในการฟันอย่างโหดร้าย และ damage อันอลังการ นี่คือ damage ของมีฮอกกับวิกายโจมตี บอกคำเดียวว่าแม่งเบิ่มเจี๊ยแค่วางต้นเกมก็ AOE แล้วอ่ะ แม่งจะตึงขนาดไหนถามใจเธอดู ในการฟาดฟันอย่างโหดร้าย และทารุณกรรม โอ้ชี หล่อเท่เชียเลย หลายคนก็อาจจะตะลึงจนอ้าปากค้างเพราะการฟันดาบแต่ละครั้ง แม่งสอง animation effect อะครับ แม่งโคตรเบิ่ม บอกคำนี้ว่าผมต้องกด ตัดข้ามใน wave นี้ไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยร้องไห้แน่
2 hours later.
และแล้วเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก ที่ผมกำลังดูทางฝั่งของมีฮอกกำลังฟาดฟันอย่างโหดร้าย โอ้ยเชี่ยโคตรเท่เลย ใน2 animation effect แบบโคตรตะลึง จนหลายคนนั้นอ้าปากค้างใน wave ที่ 39 และมาดู damage อันแสนตะลึงของมีฮอกกันนะครับว่า จะเพิ่มขนาดไหนเมื่อเทียบกับดับเบิลบูนะครับผมโกคูบูโกคูบูนั่นแหละ และนี่ก็คือ damage ทางฝั่งของมีฮอก ด้วย damage 2 ล้าน ชื่อหมายก็ตันอยู่ 3 ตัว damage 2,279,837.7 หน่วย มีการโจมตี 5 ระยะ 150 เชสจะปรับดับเบิลบูเนี่ยให้ชนะแม่งทุกด้าน มันก็ยากอ่ะนะน้องๆ <laughs> บอกคำเดียวว่าเทพเจ้ามีฮอก อันดับหนึ่งทั้งในเรื่องจริง และอันดับหนึ่งในเกมออสตูดก็เลยทีเดียวครับ พี่ แล้วคีราพี่ บอกคำเดียวว่าคีระเนี่ยมันกดเว้ย ไม่งั้นมันไม่มีประโยชน์แล้ว ถ้าเทียบกับ wave เนี่ยไกลกว่าเห็นเห็นโอ้โห ดูดิครับ damage 3,071,310 หน่วย จุด98 แล้วก็วิการโจมตี 6 ระยะ 160 ที่ปรับมาใหม่กับวง LE โคตรพระเจ้า แต่ก็จะวัดกับมีฮอก 5 วิอย่างนั้นเหรอ <laughs> บอกคำนี้ว่าไก่ถึงกับขำค้างกันเลยทีเดียว จะเอาอะไรไปสู้ล่ะครับพี่ ตึงขนาดเนี้ยแต่ผมก็ลองอัปเกรดไปนะครับ บอกคำนี้ว่าก็ตาม3ตัวเท่ากัน เพราะว่าใช้ตัวเงินพอๆกันเลยก็ว่าได้ บอกคำนี้ว่าต้นเกมทางฝั่งของดับเบิลบูเนี่ยแม่งโคตรไก่ยันท้ายเกมก็ เฉยๆอะนะสำหรับทรงกลวยแบบนี้ทรง LE แบบ วงกลมแบบเนี้ย ผมคิดว่า ยังไงมันก็วัดมีฮอกไม่ได้อะครับ บอกตรงๆ เรามาดูกันนะครับว่า damage ที่มากกว่าไปถึง เท่าไหร่วะ ชูนิ้วแป๊บ damage ที่มากกว่าไปถึง800,000ใครจะอยู่ใครจะไปอะครับท่านผู้ชม ประมาณแสนไม่ใช่800,000ถูกปะวะ800,000หน่วยๆอะ ประมาณ ช่างแม่ง ไม่ <laughs> ได้กดเครื่องคิดเลขไงเขาเรียกว่าตกคณิตเกรด8เอาละครับ ก็ปล่อยพลังขึ้นเต่า เข้าสู่ดาวหน้าศัตรูด้วย damage 3 ล้าน แม่งโคตรเบิ่มกันเลยทีเดียว กับระยะ 160 ที่อัปเกรดมาใหม่ แบบโคตร OP จนผมจะไม่ไหว wave นี้อีกต่อไป จนต้องตัดข้ามมาครับท่านผู้ชมตึงไป
5 minutes later.
และแล้วเราก็มาในช่วงปล่อยพลังขึ้นเต่าเข้าสู่บ้านศัตรู อย่างโหดร้าย และความหล่อเท่ของ Animation Effect ที่แสนจะจิ๋วจิ๊ด
ปลาบปลื้มปิติจริง
ในการเสริมหมัดไคโอ แล้วก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าสู่เบ้าหน้าพื้น บอกคำนี้ว่าพื้นไหม้กันเลยครับท่านผู้ชม
ตึงเชี่ย
คาเมคาเม เอ้ยเล็ดเป็นเม็ดกันเลยทีเดียว ตึงจัดจัด บอกความเดียวว่าการผสมหมัดไคโอ กับพ่นพลังขี้เต่าเข้าสู่เบ้าพื้น แบบโคตรตึง เอาละครับผมหลายน้ำกันเลยฮะจังหวะนี้ และศัตรูก็ตายอย่างต่อเนื่อง และอย่างทุกข์ทรมาน เชส
เอาเรื่องกันเลยทีเดียว
ในการปล่อยพลังขึ้นเต่ากับ Animation Effect แบบนี้ ผมถือว่าเป็นความหล่อเท่กันพอสมควรครับ แต่ไม่อลังการอย่างที่ผมคิดไว้ เหมือนกับเบบี้จีเลนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอฟเฟกต์แม่งอลังการกว่า การปล่อยพลังขึ้นเต่าแถมเป็นบั๊กอีกต่างหากดูดิฮะ ถ้าไปยืนนอกสถานที่เนี่ยมันจะเห็นเป็นวงเขาเรียกว่าเกลียวกันเลยทีเดียวครับเป็นโตเกียวเนยกรอบทุยไม่ใช่ ก็เป็นเกลียวเป็นคลื่นอะไรอย่างนี้นะครับ บอกคำเดียวว่า มันยังมีบั๊กอยู่ แต่คิดจะวัดกับเทพเจ้า มันก็ต้อง เหนื่อยกันหน่อยนะ น้องหนูดูดิฮะแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยต้นเกมคือแม่งยังขำยังไก่ เอาละครับ ผมเหลืออีกไม่กี่ตัวที่กำลังจะตันนะตอนนี้ จนผมต้องขึ้นไปมองที่สูงแบบโคตรเบิ่ม เอาละฮะ หลังตัดข้ามไปในช่วงที่แม่งโคตรตึงจนหลังเกมกันเลยทีเดียว ไม่อย่างนั้น เราจะยืนตรงนี้ได้อย่างยาวนานเชี่ยๆจนหลายคนนั้นอ้าปากค้างอีกแล้ว
นานแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับ ดูฮะ ทั้งสองฝั่งที่กำลังปล่อย Animation Effect อย่างหล่อเท่ จนฝั่งมีฮอกนั้นอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวเพราะ Animation Effect แม่งตะลึงเกินไปแม่งสองรอบ ในการฟาดฟันรัวๆเพียงหนึ่งครั้ง และก็ทุบพื้นอีกหนึ่งครั้งในการกระจายคลื่นดาบ อย่างทั่วถึงใน wave ที่ 61 ผ่านไป ไม่มีแทบจะไม่มี
เชี่ยอะไรหลุดมาเลยครับคงแม่งตึงเชี่ย
จนผมต้องหันซ้ายหันขวา และก็มองเบ้าหน้าอย่างโคตรตึง ดูดิครับในการฟันแบบจุ๊ด แล้วก็
พิงโอ้ยเชี่ยโคตรเท่
กับการปล่อยพลังขึ้นเต่า เมื่อเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูอย่างทุกข์ทรมาน นะครับ ผมจะเกือบตันหมดแล้ว อีกแค่กี่ตัวแล้วเนี่ยเหลือตัวสุดท้าย ที่ผมจะต้องอัพตัวนี้ให้ตัน และก็ต้องตันให้ได้เลย ใน wave ที่ 62 อย่างโคตรตึงแต่ฝั่งของมีฮอกก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าจะตันหรือไม่ ผมบอกตรงนี้เลยว่าถ้าผมอัพตัน เขาก็คงอัพตันเหมือนกันครับผม เพราะว่าตัวเงินแม่ง ก็175ใกล้เคียงกันอ่ะนะ แต่ wave ที่3
ใน wave ที่ 63 ผ่านไปอย่างโคตรรวดเร็ว
ดูดิครับ แม่งศัตรูแทบจะไม่หลุดมาเลยแม้แต่น้อย แต่ทางฝั่งของโกคู ก็เริ่มจะหลุดเข้ามาแบบบางๆแล้วครับ เริ่มจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเพียงเล็กน้อย
แม่งตึงเชี่ย
เมื่อผมยืนดูทางฝั่งหน้ากระดานเรียงเป็ดแบบนี้ ผมรู้สึก ฝั่งไหนมันตึงกว่าวะ ตรงรู้สึกทางฝั่งโกคูก็ มันก็ตึงเหมือนกันนะได้ damage 3 ล้านที่รุนแรงกว่า แต่การโจมตีของศัตรูเนี่ยโดนได้เพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้น กับทางฝั่งของมีฮอกที่โดนได้เต็มเบ้าหน้าศัตรูกันแบบเน้นใบหน้ากันเลยทีเดียว ขอตัดข้ามที่ตึงกว่านี้แล้วกันนะครับ
5 minutes later.
และแล้วเราก็ข้ามมาช่วงตึงหลังเกมกับเห็นได้ความแตกต่างได้อย่างชัดเจน กับโกคูที่กำลังโจมตีเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรูกับฝั่งของมีฮอกที่แทบจะไม่หลุดมาเลยแม้แต่น้อย บอกคำเดียวว่าไม่นะโกคูตอนนี้โกคูเริ่มจะหลุดแล้วก็เริ่มโจมตีอย่างเป้าเดียวที่อยู่ด้านหน้าแต่ข้างหลังไม่โดน damage บอกคำเดียวว่าโกคูมีแห้งครับแต่ทางฝั่งของมีฮอกนั้นทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องและก็โดนศัตรูทุกตัวที่เดินผ่านหน้าบ้านมา บอกคำเดียวว่าเอาเรื่องจัดๆครับผมไม่นะโกคู ยังไงเราก็รู้ชะตากรรมชีวิตของนายแม้นายจะ buff มาแค่ไหน นายก็ไม่มีทางที่จะล้มอันดับหนึ่งของโลกได้หรอกนะ
เฮ้ยเชี่ยจะตายอยู่แล้วน่ะ
ในการปล่อยพลังขึ้นเต่าเข้าสู่เบ้าหน้าแต่เมื่อศัตรูเลือดเต็มที่อยู่แนวหลังเดินเข้ามาสมทบแล้วก็ แตกแน่นอนครับ
GGWP
ยังไงก็ล้มไม่ได้หรอกนะ มีฮอกมันตึงไม่ไหวน้องๆเพราะมันฟันเพียงหนึ่งครั้งก็สามารถโดนทุกตัวที่เดินผ่านหน้าบ้านมาเพียงข้างหลังก็โดน damage ด้วยเช่นกันครับ บอกคำนี้ว่ามันตึงตรงนี้แหละมันกวาดโดนหมดทุกตัวฮะ กับโกคูที่เป็นวงกลมแล้วก็โดนเพียงตัวหน้าเท่านั้น บอกคำนี้ว่ามันต่างกันตรงนี้แบบจัดจ้านย่านมะขามกันเลยทีเดียว
ตึงเชี่ยเฮ้ย
มาเข้าเนื้อหาสำคัญของคลิปกันดีกว่าและนี่คือเนื้อหาสำคัญของการโปรโมทร้านตัวเอง ใช่ร้านตัวเอง อันนี้คือร้านลุ้นดวงโมเดลแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่าเป็นแท้แน่นอนแถมหลักร้อยอีกต่างหาก
คือแม่งได้แล้วไปขายต่อได้ตึงๆ
ถ้าคนที่เล่นเป็นอ่านนะ กติกาแสนง่ายได้เพียงแค่ซื้อเบอร์10เบอร์ให้ครบ
คือกี่เบอร์ก็ได้แล้วแต่นะครับ
แล้วก็ทำการ stream หมุนทุกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ผมจะให้เวลา ซื้อเบอร์5วันติดๆเมื่อเบอร์นั้นออก เป็นเบอร์สุดท้าย คุณก็จะได้ของรางวัลไปเลย
ถ้าตรงกับชื่อคุณนะ
แน่นอนว่า ก็จะได้ไปเลยแบบนี้แหละ
จริงๆแล้วออกไปแล้วแหละ
นี่ใครได้วะ จีนอสใช่ไหมน่าจะเป็นจีนอสได้นะครับและแน่นอนทั้งหน้า Facebook ของผมก็มีอีกหลายตัวละครที่กำลังจับเบอร์นะอยู่หน้าปัจจุบันนี้ และเพื่อนๆสามารถเข้ามาจับจองเบอร์กันได้ แบบถูกๆๆ50
ไม่ถึงร้อยจริง
บาทมั่ง30 บาท45มั่ง25ก็ยังมี
เฮ้ย เก็บเงินกินโรงเรียนมาลงก็ยังได้นะเนี่ย
บอกคำเดียวว่า สวยหล่อหล่อเท่จริงครับ เนอะได้ไป100ก็เก็บมาเล่นเบอร์สัก50อะไรเงี้ย เมื่อหลอกเด็กเลย นี่นะครับถ้ามีคนซื้อเหมา ผมก็จะส่งให้เลยถ้าเบอร์ยังไม่ออกสักเลขนะ แน่นอนว่าผมจะส่งให้เลยนะ วันถัดไปเลยก็ได้เป็นสักว่าได้นะครับมีแต่นิยมเหรอ400ปกติขาย900ไม่ใช่เหรอวะเนี่ย ยังอวยและนี่ก็คือยังยายบงยายบ่าก็มีนะครับลองไล่หาดูเฮ้ยตัวประกอบไม่ใช่อันนี้ตัวแรที่ออกมาแค่ 2-3 ตอนเท่านั้น แต่ผมขายเป็นขี้ไม่ใช่ขายเดี่ยว แล้วก็เรียงกันแบบนี้เลย ไอ้โกจิต้ายังอยู่วะเนี่ย แล้วก็เรียงมาครับโอ้โหเบอร์แพงสุดน่าจะเบอร์100จะได้2กล่อง อย่างตึงอะครับน้องๆ แต่ตรงไหลไปไหลไปฮะ เรื่อยๆครับลองไปไล่หากันเลยฮะ อันนี้แบบโฆษณาโดยแท้ What the fuck โกโจนี่โดนปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยคม
What? What the fuck?